ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่ง เป็นแนวทาง 1 ธันวาคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้แนวทางหลัก110หน่วย110หน่วยนะ2สูตร2สูตรนะ ก็แบ่งปัน91357 91357นะ91357ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัว ก็แบ่งปัน4ตัว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะแนวทางที่แล้วคู่ขี้ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เป็นแนวทางขี้ล้วนนะขี้ล้วนเนาะ13579ต่อไปครับผมใบนี้ชุดบนชุดล่าง ก็แบ่งปันในทางบน4ตัวเดียว4ตัวเดียวนะแล้วก็48 8 2 4 1 2 4 2 8 3 4 4 4 2 8 3 4 4 8ล่าง6 2 5 2 6 2 7 2 6 0 2 0 6 4นะ ต่อไปครับผมใบนี้แต้มรวม3ตัวบนนะแต้มรวม3ตัวบน ก็แบ่งปัน แต้ม012457 012457นะ012457 ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง เด่นบนล่างแบบ3ตัว0 3 4 0 3 4เด่นบนล่างแบบ3ตัวนะ0 3 4 X คุมนะ X คุม X คุมเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ คนบ้านตาด10หน่วยบน3579กับ0248 3032 3438 5052 5458 70 72 74 78 90 92 94 98นะ ดับแต้ม10หน่วย1278นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง ก็แบ่งปันหลัก10 6 7 8 9หลักหน่วย8 0 1 2 6 7 8 9แล้วก็8 0 1 2 6 8 7 8 8 8 9 8 6 0 7 0 8 0 9 0 6 1 7 1 8 1 9 1 6 2 7 2 8 2 9 2รวม16คู่นะรวม16คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ XJ XJ 110หน่วยบน เบ่งปาน5 6 7นะ เบ่งปาน5 6 7 3ตัวอดีตที่แล้ว1 2 3ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน5 6 7นะ5 6 7อดีตก็ยาวยาวท่านผู้ชมนะอดีตก็ยาวยาว ต่อไปครับผมใบนี้ คนบ้านตาดหน่วยล่าง0149 0149นะ0149 4ตัวนะเบ่งปัน4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เวียงพิง ดับ10หน่วยล่าง ดับ0ดับ0ตัวเดียวเนาะดับตัวเดียว0ดับ0ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยนิติจับไปแนวทาง2ตัวบนตรง0 0 0 1 0 7 0 9 4 0 4 1 4 7 4 9 6 0 6 1 6 7 6 9 8 0 8 1 8 7 8 9 9 0 9 1 9 7 9 9นะท่านผู้ชม ต่อไปกระผมใบนี้คู่ตด บนนะคู่ตดบน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผมเบ่งปัน 0 3 0 5 0 7 1 3 1 5 1 8 3 3 3 5 3 8 4 3 4 5 4 8นะท่านผู้ชม ในทันที่แล้วก็ผ่านนะในทันที่แล้วผ่าน1 4 1 4 3นะ4คู่ตดบนท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยคอมเมนต์ด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อยสิบหน่วยซันนี่ ก็เบ่งปาน6 9 2 6 9 2นะ6 9และก็2 6 9 2อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี่ก็เบ่งปัน6 9 2ใบนี้ครับ10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง3 4 5 6 3 4 5 6นะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน10หน่วยล่างแบบ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยชูนหน่วยล่างชูนนะ90 90นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน90นะ90 90ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางจับคู่ครบ10หน่วยนะจับคู่ครบ10หน่วย แคปหน้าจอได้นะ1 2 1 5 1 6 1 7 1 8 4 2 4 5 4 6 4 7 4 8 3 2 3 5 3 6 3 7 3 8 9 2 9 5 9 6 9 7 9 8 0 2 0 5 0 6 0 7 0 8นะ ต่อไป ครับผมใบนี้แนวทาง2ตัวบนตรง1 2 1 8 1 0 1 1 3 2 3 8 3 0 3 1 4 2 4 8 4 0 4 1นะท่านผู้ชมนะ หลัก10 1 3 4หลักหน่วย2 8 0 1นะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับเด่นบนล่างแบบ4ตัวนะ เด่นบนล่างแบบ4ตัว2569 2569นะ2569 4ตัว แนวทางบนล่างนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ดับหน่วยบนดับหน่วยบน ดับหน่วยบนนะ ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวนะแบ่งปันตัวเดียว5แบ่งปัน5ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5นะดับหน่วยบนเนาะดับหน่วยบนนะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบน10หน่วยบน ก็แบ่งปัน3สูตรชูน3สูตรชูน1 9 1 9 1กับ9 1กับ9นะ1กับ9แบ่งปันชูน2ตัว1กับ9 10หน่วยบนเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวคูณ6ประตูนะ3ตัวคูณ6ประตูอดีตที่แล้วผ่านนะ1 5 4 1 4 5 1 5 4 1 4 5ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง4 2 0 4 2 0แล้วก็4 2 7 4 2 0 4 2 9นะไม่ใช่4 2 7นะเท่าทีนะ4 2 0 4 2 7นะวิ่ง4กับ4 2 9เนาะ4 2 0 4 2 9นะต่อไป ครับผมใบนี้หลักหน่วยชูน หลักหน่วยชูนชูน9ชูน9ตัวเดียวชูนตัวเดียว9นะ ชูนตัวเดียว9ชูน9ตัวเดียวนะ ต่อไปครับใบนี้ครับเป็นอดีตที่แล้วท่านผู้ชม4 5 4 5นะ4 5หลัก10 4หลักหน่วยหลุดไปนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเราไป ชมกันเลยนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันหลัก10 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9แล้วก็แนวทางหลักหน่วย2 3 4 5 6 7 8นะ จับคู่ เอาเองนะจับคู่เอาเองแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบนะ ต่อไปครับใบนี้รวมชุด2ตัวแล้วก็3ตัวนะท่านผู้ชมนะ1 2 6 0 2 9 1 0 6 1 0 9 1 2 6 1 2 9 6 0 9 6 2 0 6 2 9 0 6 0 9 2 6 2 9 2 0นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวบนตรองนะ ก็แบ่งปัน4 2 9 2 4 9 4 2 9 2 4 9 4 2 9 2 4 9ไปต่อครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่ขี้6ตัว คู่ขี้6ตัวนะท่านผู้ชม อดีตก็ยาวๆแต่ก็มีหลุดบ้างนะ10หน่วยบนเนาะ2 4 6 7 8 0 2 4 6 7 8 0นะท่านผู้ชมนะ2 4 6 7 8 0ต่อไปครับใบนี้ยืน3ตัวบน4 2 9 5 2 9 6 2 9 0 2 9 4 ชุดนะ แบ่งปัน4ชุดท่านผู้ชม4ชุด ต่อไปครับใบนี้110หน่วยโซยุ6 9 6 9 0 6 9 0นะ6 9 0แบ่งปัน3ตัวนะแบ่งปัน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับคนบ้านตาด10ล่าง80246 80246นะ ก็แบ่งปัน เลขคู่แบ่งปันเลขคู่ แบ่งปันเลขคู่5ตัว ต่อไปวันชัยแต้มล่าง5 6 7 8 0 1 2 5678012แบ่งปัน7ตัว แบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบนอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน4554เดี๋ยวท่านใหม่นี้29 25 29และก็25นะ29 25 2ชุด ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม